สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง แต่ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่างเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังนนทิยาพารวยนะครับ ไปเห็นเต่าใหญ่เข้าบ้านนะครับ ที่เป็นยังไงนั่นก็ เข้าไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิป เพื่อว่าจะได้ให้ เอฟ ซี และ ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้เห็นไปนำกันนะครับ สิเป็นยังไงสิเป็นเลขตัวใดนั่นบ้านเลขที่เท่าใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ ตามผมมานะครับ
นะคะมันนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปซ่องเลขอยู่เตานะคะ เตาใหญ่เตาใหญ่เขาบ้านเตาใหญ่ให้โชคนะคะ เขาบ้านเป็นบ้านเลขที่อันใดนะคะ เลขอยู่หลังเตาเป็นตัวใดนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหก นะคะ เอามาซอง
มันเข้าบ้านจิหรือว่าได้มาแต่
เขาบ้านลุงล่อง บ้านลุงล่องคุณไหม
อ๋อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเบิ้งเบิ้งอยู่หลังเอาซองถ้าเบิ้งตาเป้าจะว่าเห็นนะคะ
เตายักษ์เตายักษ์
ป้าบนว่าเต่ายักษ์เต่ายักษ์ เอาลุงคุณลุงคุณเห็นเลขวะค่ะ เบิ้งพันกล่องด้วยเนี่ยนี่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 
ว่าเว้ยสิขันว่าใส่แว่นตาเหลียวบ่เห็นหยัง
เอาเจ้าคือหัวแต่อายุสิบแปดหนึ่งเจ้าคือสิบ่เห็นหยัง
มืดตึ๊บ โอ้ยมืดตึ๊บ <laughs>
อ่ะปะบนมาเบิ้งพันกล่องดู
ให้ป้าเบิ่ง
บนเห็นตัวได้นี่ เจ็ดสาม
เจ็ดยังวะ
เจ็ดสาม
เออเออแม่นเจ็ดสาม
เต่าตัวนี้บ่
เจ็ดสามเนี่ยนี่
เพราะมันตัวน้อยตัวบ่ใหญ่เลย
ชัดๆเลย
นี่นี่เจ็ดสามอยู่ตรงนี้เอาเอาไง
เบิ่งท้องกันบ่
เบิ้งไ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 ง น้าจอยกับมาทำกันน้าจอยน้าจอยมาส่องเลขเลขเอามาแต่ไอ สถานที่ภูขาวนะคะ เตาใหญ่เตาใหญ่
มาจากสถานที่ไหน
พุ่มภูขาวเหรอจะเอาขึ้นไปให้ปูนะคะ บนเฮ็ดบ่อยู่ท้องมันน่ะ เบิ่งตาเปล่าบ่เห็นเด้อ
มีหยัง
ฮะ
เนี่ย
เห็นเป็นตัวใด
อีหยังเนาะ เบิ่งใกล้ๆกันบ่
นี่ก็คือเจ็ดสามนั่น
นี่
เนี่ย ทั้งหลังก็เจ็ดสามทั้งใต้ก็เจ็ดสาม
คือคือแต่ว่าพอแม่นพี่น้อง เอฟ ซี เห็นตัวใดก็คอมเมนต์เด้อค่ะ เขาบ้านลุงร่องมันปะ
แมนแมนแมน
บ้านลุงร่องบ้านเลขที่หยัง
สองสองศูนย์
สองสองศูนย์อืม
แต่ว่าเห็นทางหลังชัดเลยเจ็ดสาม
เพิ่นขามทางมากบ่ลุงแดง
แมน
ลุงแดงบอกว่าขามทางมาก
โอ้จะไปจับหัวมันเด้อลูก
ปะปะบนเห็นตัวใด
มันกัดมือขาดเด้
เอาเอาเอาขึ้น
จะว่าข่อยว่าเบิ่งข่อยคือว่า คือเจ็ดนี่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 
เจ็ดหยัง
จ้ะ
เอาเอาทางหลังอีกข้างหลังอีก หนักปะ
หนักเนาะ
จักจักกิโลนี่
Lazada เจ็ดเจ็ด ดิวเด็ดวันเล็ก
หนักปะ
หนักเนาะ
จักจักกิโลนี่กาบะ
กาว่า <laughs> มึงเด้อ มาต่ำกว่าสาม
มาตามก็สามโลเอาผู้จับเต้านี่เห็นตัวใด ลุงบุญเจ้าเห็นตัวใดลุงบุญ
เดี๋ยวไปเห็น บ่เห็น
เอา
เพราะว่าตาไอ
ตัวก็อยู่หน่อยๆนึง
ข้างหลังนี่เห็นเป็นสาม
ตาเดี๋ยวบ่เห็นนี่เพราะว่า
ล้างล้างเต้านี่มันเจ็ดสามมันบ่ประบน
ต้องใส่แว่น
เจ็ดสามข้างหลัง
เอา
นี่เบิ่งมอง หัวข้อตัวมันกูนั่นน่ะ
เอาลุงแดงเอานำเอาเอากิโลมาสั่งเอาไปสั่ง
คล้ายๆไม่เลข อ๋อ <laughs> สามคืนบ่ แมงหาคืน
นะ คุณน่ะเกือบหกโลบุญยังในจังหวัดสาม
หาครึ่งหาครึ่ง
ห้าโลครึ่งคุณน่ะ คุณน่ะ
หาครึ่ง
เอาไงเอาไง เพิ่นอยู่ภูมิภูขาวเด้อค่ะโอ้ข่อยเห็นอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเห็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
หันหันมาตรงนี้บ่แม่น หันหัวเพิ่น
มองจริงแก้มองแดดไปไหม
หัวเต้า แดดก็บ่เห็นเลขเนี้ยเข้าไป
อ๋อ
อ่านั่นนั่นนั่น
นี่หัวตัวมัน
เอา นี่ นี่คือเลขหกเลยเนี่ย เนี่ยเอา อย่าติงเด้อ ปาดหกเกต ปะบนปะบนมาเบิงมาเบิงมาเบิงตัวบักใหญ่ หกหนึ่งหกเกตนี่ปะบนเอานี่ปะบนนี่ปะบนเห็นบ่นี่ อืม
มันเหลี่ยมตา
นี่นะ นี่
ข่อยเหลี่ยมตาข่อยบ่เห็นข่อยเหลี่ยมตาเห็นอยู่จ้ะ
อ๋อ
เห็นตัวใดตัวเห็นตัวใด
เบิ้งอย่างหนึ่งเป็นหกเจ็ดเบิ้งอย่างหนึ่งเป็นหกหนึ่ง
ไอ้ ก็จะไอ้พอเห็นได้ขันบ่ได้ใส่แว่น
หกหนึ่งหกหกเจ็ดนั่นแหละหกเจ็ดแม่เต้าขี
มันน่ะมันเหลี่ยมตาเด้
นะคะหกเจ็ดนะคะฟังนี่เป็นหกเจ็ดที่ว่าที่แรกนะเห็นเป็นเจ็ดสามนะคะ
น้ำหนักห้ากิโลครึ่ง
เขา ห้ากิโลครึ่งเข้าบ้านเลขที่สองสองศูนย์หมู่สามนะคะ
สองศูนย์ใช่
รุ่ง
ว้า เอากีฬาหน่อยไม่แล้วพี่สิกลับบ้านรถน้ำมันหมด
บอกเดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียไปปล่อยอยู่คุ้มภูขาวนะคะเพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นออกมาจากดอนผู้ตานะคะ เอาถ้าซองตาตาเด้อค่ะ
เต้าเขียวแม่นี่
อ่า ตามนนทิยาเห็นนะคะเต่าใหญ่เข้าบ้านนะคะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกเข้าบ้านเลขที่สองสองศูนย์หมู่สามนะคะ น้ำหนักเต่าห้าโลครึ่งนะคะแต่ว่านนทิยาเห็นอยู่หลังเต่าเป็น เจ็ดสาม กับเจ็ดหกนะคะ ประบนเขาแต่ตอนเศร้าบนบ่เต้า
เอามาหันนี่เลย
อ๋อ
วางได้ไหนเลยแม่
ตอนมาเนี่ยได้มาก็
ได้มาเจ้าก็มา
อ๋อบ่ขามขามทางมาเลยมันบ่
ตามทาง ตามทางไปเส้นคลองเห็นไหม
อ๋อ
คือบ่ลงมาจังสี่ว่าคือไป
บ่แน่เด้อเนาะ เพื่อเพิ่นให้โชคเนาะ บ่แต่หลายหลายปีก็บ่ค่อยเข้ามาแมันบ่
บ่แค่จังสี่ ตัวน้อยๆเนาะ
นะคะซ่องไห้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะผู้ใดเห็นก็คอมเมนต์เด้อค่ะ นะคะมันก็เป็นเลขหลายโตนะคะอยู่หลังเพิ่นอยู่นะคะ นะคะเพื่อ เอฟ ซี ทางช่องอาจจะตาดีบารมีหลายก็อาจจะเห็นตัวที่จะใช่นะคะนนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่ถึงนะคะ นะคะคนมีดวงเบิ่งจังใดก็ถูกนะคะนะคะ แนวทางของเต่าใหญ่ให้โชคนะคะเต่าใหญ่เข้าบ้านนะคะ เข้าบ้านลุงร่องเป็น พี่ชายป้าบนนะคะ นะคะ นนทิยาจะสรุปคลิปให้นะคะ นะคะสรุปนะคะ เตาใหญ่เข้าบ้านนะคะเตาใหญ่เข้าบ้านงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกเป็นบ้านเลขที่ สองศูนย์ สองสองศูนย์หมู่สามนะคะเลขบ้านสองสองศูนย์หมู่สาม น้ำหนักเตาห้าโลครึ่งนะคะนนทิยาเห็นเป็นเจ็ดสามกับเจ็ดหกนะคะที่แรกคอมเมนต์พี่น้อง เอฟ ซี เห็นหลายก็เนี่ยคอมเมนต์เด้อค่ะ นะคะ เห็นตรงใดจะวงกลมให้นะคะ แล้วก็จบคลิปเตาใหญ่ให้โชคนะคะ ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกไปเพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ มันมีเลขสามได้หลายขอบคุณ
ใส่
ขอบคุณครับ มีเลขสาม
อืม อืม
เมื่อเบิกตาเปล่าจะไม่เห็นได้
บ่เห็น
มันผ่านกล่อง
อืมบ่เห็นอีหลี แต่ข่อยเบิ่งข่อยก็ยังบ่เห็นเนาะ
ขาจับให้ฟองเฮ็ดยานเพราะมันมีปิ่งน้ำหลังเพิ่นน่ะ
ข่อยแฮงจับ
ปิ่งเข็มไหม
ข่อยแฮงจับคักตัวบ่
ปิ่งเข็มหลายหลายเด้
ยังว่าข่อยย้าน ข่อยเอาอันอันนั้นมาถูแหม
แล้วก็เห็นนกก็เห็นอยู่นี่แหละนี่นี่ตรงนี้เป็นเจ็ดสามเนี่ย
ใช่สิเฮาเบิ่งนั่นแหม
ตรงตรงนี้ที่แรกอะ
อืม
ตรงแกนี่นะเห็นเป็นเจ็ดสาม
โอเกียนั่นบ่ ข่อยก็เห็นชัดอยู่เด้
ที่แรกเจ็ดสามจ้าจ้า
เจ็ดสาม
ครับกับวางว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเห็นแล้วนะครับที่นนทิยา พารวยได้ สรุปเลขในหลังเตาใหญ่นะครับ สำหรับผมก็จะสรุปในท้ายคลิปนี้อีกนะครับ เตาใหญ่เข้าบ้าน เลขบ้านออกใหม่มีเลขเด็ดนะครับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกหก นะครับ เลขบ้านก็คือเลขสองสองศูนย์หมู่สามนะครับ น้ำหนักของเต่า ห้ากิโลครึ่งนะครับ แล้วก็มองเห็นคนที่มองเห็นในหลังเต่านั่นก็เป็นเจ็ดสามกับเจ็ดหกนะครับก็หวังว่าคงสิได้เห็นแล้วนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไปครับบนล่างนะครับเด้อก็หวังว่า เอฟ ซี คงสิได้เห็นได้ทราบแล้วนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ที่ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดี สวัสดีครับ